오빤 강남스타일. 강남스타일.
เมจิกสไตล์ show ค่ะ ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง โอ้เดี๋ยวโอ้ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงยาดาธิตาพงศ์สุชาติฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงกนัญญาเปียศรีโรจน์เจนค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันหญิงวิชาดวงขวัญชื่อนี้ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาย show โรงเรียนพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ นี่อามีบ้าเสือพรามิเซียมการเรียนน่าเบื่อจริงๆเลยใช่นี่ดูสิหนังสืออะอะไรก็ไม่รู้ตัวและภาษาอังกฤษพุทธฟิตโปรไฟล์อะไรก็ไม่รู้น่าเบื่อจริงเลยอุ้ยลูกโป่งลอยแล้ว ตายแล้ว เบื่อจริงเลยเซ็ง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 บอกแล้วเซ็งเซ็งเซ็งมันมันมันบอกแล้วมันมันมันเซ็งที่สุดแล้วมันมันที่สุดแล้วเซ็งบอกแล้วเซ็งมันเซ็งเฮ้ย ทันใดนั้นก็มีการมหัศจรรย์อะไรขึ้นมา ผู้จานี่เล่นกาดูอีกจริงเลยแล้วเล่นเป็นประเภทพันจริงเลยนะใช่แต่ดูสิมันลอยอ่ะเฮ้ยมันลอย นี่เราบอกสนุกโอ๊ยนี่มันที่ไหนกันเนี่ยใช่ ใช่ บ้าป้าโอ้ สวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่แสนยูจ้า ที่นี่ที่ไหนบ้านฉันมันที่ได้ไงไม่น่าจะอยากกลับบ้านฟัง
พวกเธอเลิกไร้สาระและฟังฉันสักทีจะได้ไหม
ไม่ได้ก็อยู่ที่โรงเรียนก็ตัดไร้สาระอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ก็มันเป็นอย่างนี้ไงล่ะพวกเธอสองคนก็เลยถูกส่งตัวมาที่นี่
อ้าวลืม ทีนี้ฟังฉันสักนาทีจะได้ไหม
โอเคฉันก็จะ listen to you สัก minute หนึ่งอะเนาะ
มันเอกกิจอะนะ
เมืองไจแอนท์ยูฮูเป็นเมืองที่มีเออเป็นเมืองที่มีแต่ความจริงที่เราสามารถใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้
ตายแหละ
และฉันเป็นเจ้าของเมืองนี้ฉันชื่ออลิสจ้ะ
มาอลิสได้กับยาจูจี นั่นไหนล่ะความจริงที่ว่าพิสูจน์ได้
ไหนลองช่วยเราดูสิ
พวกเธอจับตาดูฉันทำไว้ให้ดี
ไว้ให้ดีนะนั่นแหละ
นี่ทำอะไรอย่างเงี้ยช่วยเรากินน้ำ
น่ากินด้วยอ่ะ
ทำไมแรงจังเลยอ่ะคนสวยหน้าตา
เออตัวก็ใหญ่
แล้วยังเป็นคนไม่สวยดีกว่านะคนไม่สวยก็มีค่า
เออคนไม่สวยมาทำอะไรผิดเสมออย่างนี้แหละ
ใช่เจอคนไม่สวยทำอะไรก็ผิด
ทำอะไรก็ผิดเสมอ
ไหนเร็วๆก็สิชักชักอึดอัดตัวอยู่ได้
เออ เมื่อไหร่จะทำสักทีเนี่ยผมฉันก็หลุดร่วงหมดแล้ว ทางศีรษะ อ้าว
โอ้
ไอ้เนี่ย
โอ้ my god
โอ เอ็ม จี
โอ้ตายแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไร
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยแล้วจะทำอย่างนี้ได้อย่างไรล่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
พี่ไม่ได้บอกมา เมื่อเราออกแรงผลักแผ่นโลหะแผ่นโลหะไข่จะไม่เคลื่อนที่เพราะว่าแรงที่กระทำต่อแผ่นโลหะมีค่าไม่มากพอทำให้ไข่เคลื่อนที่เพราะวัตถุที่มีน้ำหนักมากกว่าจะมีความเฉื่อยมากกว่าวัตถุที่มีน้ำหนักเบากะ กล่าวคือจะไม่ยอมเคลื่อนที่จากที่ใดง่ายนะซึ่งตรงกับกฎข้อที่หนึ่งของเซอร์ไอแซคนิวตันที่กล่าวไว้ว่าวัตถุที่อยู่ในสภาพนิ่งจะรักษาสภาพนิ่งและเมื่อมีแรงภายนอกที่ไม่เท่ากับศูนย์มากระทำต่อวัตถุวัตถุนั้นก็จะเคลื่อนที่ตามแนวแรงดังนั้นไข่จึงตกลงมาไงล่ะ
โอเค เป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นไหมล่ะทุกเรื่องบนโลกนี้สามารถใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้
และและไหนเราก็มันไม่สนุกนี่ฉันก็เลยไม่อยากเรียน
น่าเบื่อมากเลย
พวกเธออยากสนุกหรือเปล่าล่ะ
ก็
ได้เฮ้ยนักวิทยาจูฉีนี่เร็วทันใจไวๆให้โชคจริงเลย
ไม่โรคประสาทจริงไหมว่า เฮ้ย
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ภารกิจแรกพวกเธอต้องเหยียบลูกโป่งเองก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าห้ามให้ลูกโป่งแตก
ฮะห้ามให้ลูกโป่งแตกเนี่ยนะใครเหยียบลูกโป่งไม่แตกบ้างเนี่ย ลูกโป่ง
เฮ้ยลูกโป่งเฮ้ยนางฟ้านางฟ้ามาช่วยเราแล้ว
อุ้ยนางฟ้าสวยด้วยอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่นี้ค่ะ
อะไรเนี่ยแล้วใครบ้างเหยียบลูกโป่งไม่แตก
เนี่ยต้องรอแล้วล่ะ ถ้าเราเหยียบมันจะแตกไหมอ่ะ
แตกมั้ง
ทำไม เราเองเราเอง เฮ้ย
ลูกโป่งแตก
ไงเนี่ย
งั้นพวกพวกเธอสองคนคิดไม่ออกฉันก็มีคำใบ้มาให้พวกเธอนะ เหยียบลูกโป่งอย่างไรไม่ให้แตกมันคงแตกแต่เจ้าเห็นลังนั่นไหม แล้วก็มีไม้กระดานวางเอาไว้คิดให้ไวซ้อนทับไปจึงรู้เอง
อะไรเนี่ยนางพญาจูจีนี่มาบริการงานจริงๆเลยเป็นญาติกับมีนาและสุดที่รักยังไงอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นปริศนา
ปริศนา
อืม
แล้วก็มีไม้
ไม่ใช่ละครหรือเปล่าปริศนา
เออใช่ค่ะ แล้วนี่เจ้ามาทำอะไรเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่
ตรงนี้ล่ะ
เหมือนเลย
เออ งั้นระวังนี้แล้วกัน
เฮ้ยเห็นไหม มันจะดันดันลูกโป่งไว้
แต่ฉันก็ไม่กล้าลงแล้วล่ะ
ไม่กล้าเหมือนกัน
แล้วต้องหาตัวช่วย
หา แย่มองดูทอง
ไปเธอไปเธอไป
นะคะก่อนอื่นก่อนอื่นขอทำอะไรก่อนนะคะ ขอถามหน่อยนะคะว่าเวลาเวลาไปซื้อของลงรถต้องเอาคุณไปด้วยไหมคะ อ๋อเพราะว่าเขาติดป้ายไว้ว่าห้ามเอาสิ่งมีค่าลงจากรถนะคะ
รถไม่ได้ลงจากรถ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะเนี่ย
มินาซาคาชิวะคาชิวะ
โอ้อันซูโซอาปิโกเจ้าค่ะโอ้ อะไรเจ้าล่ะอันนี้จอกโอเค กล้าไหมคะ อ่ากล้านะคะเอา ระวังนะ
ระวังนะ เย้ตบมือด้วยค่ะ
ที่ลูกโป่งแตกเพราะว่าแรงกระทำมันมากเกินไปค่ะ
ใช่มันมากเกินไปแต่ถ้าเราอยู่ในสภาพคงที่นิ่ง
มันก็ไม่แตก
ใช่ค่ะหลักการที่ว่า
ค่ะเมื่อเราวางแผ่นไม้ไว้บนลูกโป่งนะคะลูกโป่งจะไม่แตกก็เพราะว่าแผ่นไม้นะคะจะช่วยจะช่วยกระจายแรงให้ลูกโป่งแต่ละใบได้รับแรงเพียงน้อยนิดแต่ถ้าในทางกลับกันนะคะเราเหยียบลูกโป่งโดยตรงลูกโป่งจะแตกก็เพราะว่าแรงมีค่ามากเกินกว่าที่ลูกโป่งจะรับได้ค่ะในชีวิตประจำวันนะคะเราก็จะเห็นจากรถบรรทุกสิบแปดล้อค่ะที่จะมีล้อทั้งสิบแปดนะคะ เอ่อมีลมไว้ ในการกระจายแรงของสิ่งของที่ถูกไว้ค่ะดังนั้นรถบรรทุกสิบแปดล้อนะคะจึงรับน้ำหนักได้มากไงล่ะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะเออพอดีว่าของเรา ไม่มีอะไรจะให้นะคะนอกจากลูกโป่ง
โป่งให้ไปเป่าค่ะ
ค่ะ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยภารกิจนี้นางพญาจูฉีมีอะไรให้เราดื่มบ้างเนี่ย
หิวน้ำจริงๆเลย
ถ้าพวกเธออยากดื่มน้ำฉันก็มีภารกิจเกี่ยวกับน้ำมาให้พวกเจ้าด้วยล่ะ
เอาเฮ้ยแล้วภารกิจเกี่ยวกับน้ำมันอะไรกันล่ะ
พวกเธอคว่ำแก้วที่มีน้ำอยู่ยังไงก็ได้โดยห้ามให้น้ำในแก้วหกลงมาเด็ดขาด
ไม่ต้องให้แก้วน้ำมันก็หกกันสิ
ใช่ ไม่รู้ด้วยเหรอ ว่าจะทำยังไงเนี่ย
นี่ก็มีแก้วเฮ้ย
น้ำอะไรดีมีน้ำบลูเบอร์รี่น้ำชี
บ้าน
หิวน้ำเนี่ยแล้วน้ำฟ้าอะไรเนี่ย ให้กินน้ำโดยน้ำไม่หกเนี่ยนะ ทำยังไง
เลยทำยังไง แต่น้ำไม่มีคำใบ้บ้างเหรอ
ใช่
คำใบ้มีอยู่ว่า ข้าจะใบ้ให้เจ้าดูสักนิดลองพินิจคิดดูให้เร็วไว น้ำเต็มแก้วมีแรงตึงดึงเอาไว้ กระดาษใสย่อมไม่หลุดจากแก้วเอ่ย
อ๋อฉันจำได้แล้วฉันเคยเรียนไปที่โรงเรียนเขามีการทดลองนี้ด้วยแต่ฉันทำน้ำท่วมโรงเรียนเลยแหละ
อุ้ยจริงเหรอเดี๋ยวฉันลองทำดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะเอากระดาษวางที่ปากแก้วนะ เฮ้ยเป็นไปได้ไง
ไม่ได้ไง
นี่ถ้ามีกระดาษใบหนึ่งถึงรับน้ำไว้ไว้ได้ทั้งหมดล่ะ
เอ๊ะถ้าเราทำอย่างนี้มันก็แสดงว่ากระดาษมันไม่มีทางให้น้ำออกได้แล้วถ้าเราเจาะรูล่ะ
พวกเธอลองเจาะรูที่กระดาษดูสิ
ทำอย่างนี้อ่ะ
นี่
นี่มาจากลูกชิ้นโรงเรียนพัทลุงใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่วันนั้นค่ะ
เจาะรูให้ทั่วกระดาษนะ
ต้องบอกรู้แหละ แล้ว ดูสิเป็นรูเลย
แล้วมันจะเอาน้ำหลงไหมเนี่ย
ฉันว่าไม่หกหรอก
ฉันก็กลัวนะ เฮ้ยเป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ไงอยากดูอีกไหม ต้องเดินช้าๆเดี๋ยวมันหก
ไม่นางฟ้าเรื่องเก่งเหมือนกันนะ
ใช่ทำมีบ้าเร็วสิ
เร็ว
เร็วกลับมาเร็ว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  โอเค แล้วพวกเธอสองคนรู้หรือเปล่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
ฉันรู้ฉันรู้
แล้วที่กระดาษมันรองบนแก้วน้ำเลยไม่น้ำไม่หกได้เนี่ยเพราะอะไรหรอ
ใช่หลายๆคนอาจจะคิดเหมือนพารามิเซียมนะคะว่าทำไมกระดาษเพียงแผ่นเดียวถึงสามารถรับน้ำไม่ให้หกได้แต่จริงๆแล้วเราไม่ใช้กระดาษเพียงเราไม่ได้ใช้กระดาษที่สำหรับทำให้น้ำไม่หกแต่เรามีความมีอากาศภายนอกต่างหาก เนื่องจากเนื่องจากอากาศมีแรงดันทุกทิศทางอากาศจะดันรอบๆแก้วและดันด้านใต้ของแผ่นกระดาษแข็งด้วย แรงดันของอากาศที่มีต่อกระดาษแข็งนั้นมีมากกว่าแรงดันที่ทำที่ที่น้ำทำกับ ที่น้ำที่ ที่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  ที่ อ๋อ แรงดันที่ที่น้ำหนักของน้ำทำกับ แรงดันแรงแรงดันของ อะไรนะจำไม่ได้
โอ๊ย คิดสิคิดว่าจะรู้นะ
คิดอ๋อแรงดันที่เกิดจากน้ำหนักของน้ำภายในแก้วทำให้กระดาษแข็งนั้น ปิดปากแก้วไว้โดยไม่ให้น้ำหกและไม่หล่นได้
โอ้ในชีวิตประจำวัน มาจากที่มันเป็นกระดาษ ดูดสุญญากาศใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้ว ทีนี้เธอก็กลับบ้านได้แล้วล่ะอามีบ้า
ฮะแล้วพารามิเซียมล่ะ
จริงๆแล้วมีความจริงจะบอก เจ้าหญิงอลิส
เป็นลูกของพญาจูฉี
เฮ้ย
ลิซซี่
เฮ้ย
อลิส
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ไม่งั้นเธอกลับกับฉัน
ไม่
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันเราเคยเดินข้ามผ่าน อย่างมาด้วยกัน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ